สนับสนุนโดย นินเฟีย เซรั่ม สูตรอ่อนโยน ออกแบบมาเพื่อผิวบอบบาง แพ้ง่าย อัดแน่นด้วยสารสกัดคุณภาพที่ผิวต้องการ บางเบา ซึมง่าย บ่ก่อเกิดให้สิวอุดตัน สนใจ LINE @NC Shop หรือ Facebook นินเฟีย thailand
สบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อ ตอนนี้น้องนาอยู่วัดหลวงเด้อ วัดหลวงเมืองนครปากเซ แขวงจำปาสักเนาะ นี่ท่านผู้ชม นากะ โอ้ น้องเมย์ เพิ่นออกเลยเนาะ เดี๋ยวน้องนาสิไปมาใส่ถุงใหม่เนาะ ถุงใหม่ เดี๋ยวจะได้ไปแล้ว
จะไปปล่อยธรรมชาติเด้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ
เด้อ เพิ่นจ่อถุงออกมาเอง เกือบได้ออกเลยน้องเมย์
เขาก็นับซ้อนหลายถุงเนาะ
ขนาดแม่ค้าสอนให้บักหลายๆ ถุงเด้นี่
เด้ มาปล่อยธรรมชาติเด้ จะก็ได้เปลี่ยนที่อยู่ใหม่เด้อ
มาอยู่วัดเด้อ อยู่น่ะ อยู่แม่น้ำโขงเด้อ สิมาปล่อยอยู่แม่น้ำโขงท่านผู้ชม นี่ เอาซื้อมาแต่ตลาดเนาะ นี่ก็นก หรือว่าเพิ่นเอิ้นหยังนี่ บ้านท่านผู้ชมเอิ้นหยังนี่
เพิ่นบินได้
บินได้เด้อ น้องนาสิปล่อยเพิ่นเนาะ
คือหนูแต่บ่แม่นหนู
อันนี้นกเด้อ ไป
ไม่อยากเลี้ยงเนาะ มื้อหน้าเราซื้อมาเลี้ยงกัน
โอ้ น้องเมย์อยากเลี้ยงตัวนี้บ่ มื้อหน้าไปซื้อเนาะ อันนี้มื้อนี้เราปล่อยทำบุญเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไป
ไป มื้อหน้าซื้อมาเลี้ยงท่านผู้ชม ตัวเขาเจ้าขาย เฮาซื้อมาแล้วเฮามาเลี้ยง เฮาก็มีสัตว์หลายๆ โตไว้เบิ่ง
เอ๊ะ น้องเมย์เคยมาเที่ยวปากเซบ่ ตะกี้เป็นอันน่ะ ขัวสมัยฝรั่งเพิ่นสร้างเด้นี่ เดี๋ยวนี้เพิ่นม้างออกแล้ว ตะกี้มีขัวไม้ มีขัวเหล็กเด้
น้องเมย์เคยมาสมัยยามน้อย
เคยได้ผ่านขัวตัวนี้บ่เป็นขัวที่ฝรั่งสร้างหั้นเด้
แม่น เป็นอันไฟแดงคนละฝั่งหั้นน่ะ
แม่น เป็น
คันได้ข้ามมาแล้วก่อนที่ข้ามไปหั้นบ่แม่นง่ายหั้นน่ะ แม่น เออ เปลี่ยนคิวกันไปเปลี่ยนคิวกันมาแม่นบ่ เคยมาแล้ว มาตอนยามน้อยตะกี้จื่อได้ว่ามีขัวแหละ แต่ว่าคือว่าบ่ได้ยาวปานนี้นะ
ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดกันเจือนท่านผู้ชม เพิ่นเฮ็ดกันเจือนได้นี่ อันนี้ก็เฮือนำเที่ยวเด้อ เฮือนำเที่ยวเด้อ นครปากเซเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ น้องเมย์ลงได้บ่ น้องเมย์ค่อยลงเด้อ
ນີ້ ຂົວໂຕນີ້ນະ น้องนา ແຕ່ກີ້ກໍດຽວວ່ານ້ອຍໆ ບໍ່ແມ່ນນະຂົວນະ ດຽວນີ້ຍັງຍາວແທ້ ແມ່ນ້ຳຕະກີ້ມັນກວ້າງ.
ເພິ່ນມ້າງອອກ ເພິ່ນສ້າງໃໝ່ເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ແຕ່ກີ້ເປັນຂົວນັ້ນເດ້ນ້ອງເມ ເປັນຂົວຂອງຝຣັ່ງເດ້ ຝຣັ່ງສ້າງເດ້ແຕ່ກີ້ນະ. ອັນນີ້ໂຕຂົວຝຣັ່ງຫັ້ນເຂົາເຈົ້າມ້າງອອກແລ້ວ ເພາະວ່າມັນເພແລ້ວເດ້ ມັນເພ ມັນພັງແລ້ວເດ້. ໄປ. ນ້ອງນາຊິປ່ອຍນົກກັນເດີ ປ່ອຍນົກກັນເນາະນ້ອງເມເນາະ.
ໂອເຄ.
ໄປ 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 สองตัว
ນີ້
สองตัวท่านผู้ชม โอ้ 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 นกอะไรเนี่ย
นกเขา
ນົກເຂົາບໍ່ນ້ອງເມ?
ຕາບັກງາມ ທາສີຕາອີກ ຕາສີຟ້າ.
ໂອ້ ເດີ ເດີ ເພິ່ນຊິບິນຈັ່ງໃດເດີ ເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໄປເລີຍ ອູ້ ໄປແລ້ວ ອິດສະຫຼະແລ້ວເພິ່ນວ່າ.
ໄປກັບໝູ່ເດີນີ້ເດ້.
ເອົາ ດຽວ ດຽວ ບໍ່ ເພິ່ນໄປກ່ອນ ເອົາ ເພິ່ນ ອ້າວ ເພິ່ນບິນ ອ້າວ ບິນມາຈັບຂີ້ດິນຄືເກົ່າ ຊິໄດ້ຖືກຄຸບອີກແລ້ວ.
ມາ ມາ ໂຕນີ້ມາ ເພິ່ນຊິບິນໄປຫາໝູ່ເພິ່ນບໍ່ເດີ. ເພິ່ນຊິບິນໄປຫາໝູ່ເພິ່ນບໍ່ ໄປ.
ອ້າວ ໄປແລ້ວ.
ໂອ້ ຜູ້ນັ້ນເພິ່ນບິນໄປຂ້າມທາງນັ້ນ. ໂອ້ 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 ເພິ່ນໄປເຮືອນເກົ່າແກ່ຂອງຝຣັ່ງພຸ້ນນະ.
ເອີຍ ກັບມາຄືນ.
ໂອ້ ກັບມາຄືນ.
ເດ້ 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 ເພິ່ນຊອກຫາໝູ່ເພິ່ນບໍ່ຈັກເດ້.
ເພິ່ນບິນໃຫ້ເບິ່ງ. ໂອ້ ຫັນດີເດີ ຫັນດີເນາະນ້ອງເມເນາະ.
ໂດຍ ໄດ້ຂ້າມ ເອົ້າ ບໍ່ເຫັນລະ ຂ້າມໄປຝັ່ງນັ້ນລະ.
ໂຕນີ້ຕ້ອງເອົາອອກແນວໃດນ້ອງເມ?
ເປີດລະໄປເລີຍເພິ່ນວ່າ.
ເພິ່ນວ່າບໍ່ນີ້ເດີ. ໄປ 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 ໄປຫາໝູ່ ໄປຫາໝູ່ ໄປຫານົກເຂົາໄປ. ໂອ້ ໂຕນີ້
ເອີ
ໂຕນີ້ເນາະ.
ເພິ່ນຊິບິນແນວໃດໃນໂຕນີ້ ນ້ອງເມກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ.
ນີ້
ເອົາໄປເລີຍ ບິນເລີຍລະວ່າ.
ໂອ້ ລາວຄືບໍ່ຢາກໄປນ້ອງເມ. ເອົາໄປ
ເອົາໄປ
ໄປ ໄປ ໄປ. ຫ້ວຍ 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 ເດ້ ເດ້ ເດ້.
ເອີຍ ໜ້າຮັກເນາະ. ເອີ ຫາງເພິ່ນອັນນັ້ນມີປີກ.
ເພິ່ນເຂົ້າອັນນັ້ນເນາະ ເພິ່ນຊິເຂົ້າໃສເດ້ ເພິ່ນຊິໄປໃສເດ້ເບິ່ງ. ໂອ້ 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 ໂອ້.
ເອີຍ ເພິ່ນຊອກບ່ອນລີ້ໃຕ້ຕົ້ນເດ້.
ບໍ່ແມ່ນແບບບິນໄດ້ເດ້ນີ້ນ້ອງເມ. ອັນນີ້ແມ່ນແບບຕ້ອງປ່ອຍໃນປ່າ ຕ້ອງປ່ອຍໃນປ່າເນາະ. ດຽວເຮົາຕ້ອງຈັບເພິ່ນເຂົ້າກະຕຸກຄືນນ້ອງເມ ເພິ່ນຕ້ອງຢູ່
ໃສ່ຊອບຫັ້ນກໍໄດ້ ອັນໃສ່ຊອບແລ້ວກໍໄປອັນໃສ່ຕົ້ນໄມ້ ກໍຈະວ່າ ເອີ ປ່ອຍໃນອັນໃນວັດຫັ້ນເດ້
ຕົ້ນໄມ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນຂຶ້ນຕົ້ນໄມ້ໂຕນີ້ນະ.
ໂອ້ ໄປມາ ຈັບອັນນັ້ນ ໄປທາງໜ້າຊິເອົາ. ໂອ້ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງນີ້ ເພິ່ນຖູຕີນເພິ່ນ.
<laughs> ໄປ ຊິໄປປ່ອຍຕົ້ນໄມ້ເດີ.
ໄປຢູ່ໃນຕົ້ນໄມ້ ລືມໄປວ່າໂຕນະ.
ເອົ້າ ເອົ້າ ເອີ ເພິ່ນລອງເບິ່ງເດີ.
ຈັກໜ່ອຍ ຈັກໜ່ອຍພາເພິ່ນຂຶ້ນວັດເນາະ ຈັກໜ່ອຍພາເພິ່ນຂຶ້ນເທິງວັດເນາະ.
ເອີ ໂຕນີ້ນ້ອງເມຫາກໍເຄີຍເຫັນຄືກັນເດີ.
ป้าปล่อยเต่าแต่น้องนี่ ปล่อยเต่าเด้อบัดนี้เด้อ ตัวนั้นเจ๊น้อยเจ๊น้อยพา
โอ้ย ไปลงขึ้นไดพุ่น
เด้ทางแม่เพิ่นไต่ขึ้นเทื่อละขั้นเทื่อละขั้น เอาลงขึ้นได้บ่
ลงขึ้นได เอานี่ยานเกาะเลยหัวฟาด กิ้งลงไปเลยได้นี่
มาจักหน่อยมาเบิ่งเพิ่นเนาะ
เออ อย่าฟ้าวไปเด้อ อย่าฟ้าวไป จักหน่อยมาเอา ตัวนั้นก็เคยเห็น ลืมไปว่าก็จะว่าไต่ต้นไม้
น้องนาคิดว่าปล่อยในวัดจะบ่มีคนจับเพิ่นไปไสเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าปล่อยในวัด ทางบ้านน้องนาเพิ่นจะถือเนาะ จะบ่เอาไปไส ถ้าสัตว์อยู่ในวัดนะ จะอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ไป นี่ปล่อยลง เต่าเพิ่นต้องอยู่ในน้ำเนาะน้องเมย์เนาะ
แม่นแล้ว
ในน้ำ
แต่ว่าโตนี้น่าจะอยู่ในน้ำหรือเปล่า บางโตอยู่ในน้ำ บางโตอยู่บกเลย
บ่ อยู่ในน้ำ น้องนาถามแม่ค้า น้องนาถามแม่ค้าแล้ว แม่ค้าว่าต้องปล่อยลงน้ำ
อ๋อ เอาซ้ำที่อยู่เนาะ น้ำแม่น้ำโขงบักกว้าง
ไป ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติท่านผู้ชม มา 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 นี่เอามาใกล้ๆ เลย นี่
โอ้ เฮาบ่เอาไว้
โอ้ ลอยไว้
ว้าย บันได้บอกลาเด้อ ไปปะแล้ว
เออ มันขี้
เออ เพิ่นย้านแฮงเนาะ
ขี้เนาะ ดิ โอ้ พู้นน่ะน้องเมย์ โอ้ โอ้ เพิ่นโชว์ขึ้นมาให้เบิ่งอีกว่าเขาไปแถวนั้นเด้อ เพิ่นว่าเด้
เออ บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายเด้อ บ่ทันได้เว้าหยังเทื่อ ไปบักเอาไว้น้องนา
โอ้ พูน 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 เดี๋ยวน้องนาพาไปเบิ่ง
เพิ่นมาคือเก่า นี่ นี่ นี่
โอ้ เพิ่นขึ้นมาบ่ เพิ่นขึ้นมาโคกบ่ นี่ท่านผู้ชมเห็นบ่
นี่ นี่ เห็นอยู่ นี่เห็นเงาเพิ่น นี่ นี่ขึ้นมาเห็นบ่ นี่ นี่ นี่
โอ้ เพิ่นอยากขึ้นมา เพิ่นย้านหั่นล่ะหะ บ่ย้านเด้อ
คันอยู่แถวนี้เลยก็สิดีเนาะ เฮาได้มาเยี่ยมเนาะ
เพิ่นกิน
นี่ นี่ นี่
เด้ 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 โอ้ ท่านผู้ชม เพิ่นลอยเห็นบ่
โอ้ ม่วนแท้เว้ย
โอ้ เพิ่นลอย เพิ่นสิไปไสเด้
อยากขึ้นมานะ แล้วเห็นเฮาเลย นี่
เออ ลองจอบเบิ่ง
คือว่าม่วนแท้เนาะ
โอ้ เพิ่นลอย เพิ่นลอยแบบม่วนเนาะน้องมีเนาะ
แบบดีเนาะ จะได้ฮู้ นี่ นี่ เห็นเฮาแล้วก็ลุบ
โอ้ แบบเพิ่นเห็นคนแล้วเพิ่น
จอบ เออ แบบว่าเพิ่นลี สร้างเฮ็ดเด้อนี่
นี่ ท่านผู้ชมเห็นบ่
น่ะ ม่วนนี่บ่ เฮ็ดจังซี่
เออ ลอยดินม่วนเซย น้ำเย็นดีเด้ น่ะ เด้ เออ เพิ่นบ่ออกไปกลางเนาะ ลอยแต่แถวขอกเนาะ
อย่าขึ้นมาดุหลายเด้อ ย้านคนเห็นหลายเด้อ ปู้น
โอ้ เด้
เออ พี่ มาพี่
เออ น้องเมย์มักบ่
นี่ คันอยู่แถวนี้เลยคือสิดีเนาะ ก็มาเบิ่งทุกมื้อเนาะ นี่ ເພິ່ນກໍໄປແບບສັງເກດຫັ້ນນະ ແບບມ່ວນຫັ້ນນະ ສີ່ຕີນມັນປິ່ນໄປປິ່ນມາແບບລອຍມ່ວນ.
ເອີ ອັນນີ້ກໍແມ່ນວັດເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ເອົ້າ ໄປໃສ
ນີ້ມາປ່ອຍແລ້ວ
ເດ້
ຢູ່ນ້ອງນາ.
ຮະ?
ປ່ອຍແລ້ວຍັງບໍ່ວິກໄປເທື່ອຫັ້ນນະ ແບບເຂົາຍັງເຫັນຢູ່ ເຂົາກໍຢາກເບິ່ງ.
ເອີ ເພິ່ນລອຍ ເພິ່ນຊິໄປໃສເດ້ ເພິ່ນກໍລອຍຫຼິ້ນໄປເລື້ອຍໆເດ້ນ້ອງເມ ເພິ່ນລອຍຫາກິນເດ້. ເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນບໍ່? ລອຍຫຼິ້ນເສີຍ.
ເອົ້າ ເອົ້າ ເອີ ເອົ້າ ເອົ້າ ໄປຕົ້ນໄມ້ ເອົ້າ ເອີຍ ມີຕົ້ນໄມ້ອີກ.
ໂອ້ ເພິ່ນອີງຕົ້ນໄມ້. ເພິ່ນຊິໄປແຖວເຮືອບໍ່ຈັກ ເພິ່ນຊິໄປແຖວເຮືອບໍ່ຈັກນ້ອງເມ.
ເພິ່ນກໍລີ້ຢູ່ ເຫັນເຮົາເພິ່ນກໍລີ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຂຶ້ນມາຄືເກົ່າແນ່.
ໂອ້ ເພິ່ນຊິຂຶ້ນມາໂຄກບໍ່ຈັກ. ຂ້ອຍມາປ່ອຍໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ພາມາຫຼິ້ນໄດ໋ນີ້. ໄປ ໄປ ໄປ
ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ.
ບໍ່ໃຫ້ຄົນເຫັນເດີ ເຂົາຊິຈັບຈະໄປເດີ. ນີ້
ຢາກຂຶ້ນ
ເພິ່ນຢາກຂຶ້ນບໍ່?
ລອງລີ້ເບິ່ງ ເພິ່ນຊິຂຶ້ນບໍ່? ເຮັດນັ່ງລົງ.
ເອີ ລອງຊອມເບິ່ງທ່ານຜູ້ຊົມ ວ່າເພິ່ນຊິຂຶ້ນມາບໍ່ເນາະ. ບໍ່ຂຶ້ນນ້ອງເມ ເພິ່ນລອຍມາເບິ່ງເຮົາຊື່ໆ.
ມ່ວນເນາະ ເບິ່ງແມ່ຕີນກັບມືເຮັດລອຍແບບບຸມບຳ ບຸມບຳ ບຸມບຳ.
ເອີ ເພິ່ນມ່ວນນະ ເອີຍ ເດ້.
ແລ້ວກໍຈອບເລື້ອຍໆ ກໍຂຶ້ນມາເລື້ອຍໆຢູ່ນີ້ ແຕ່ເພິ່ນລອຍຊ້າຕິເນາະ ຢ້ານເຂົາເອົາໄປເນາະ.
ເຂົາບໍ່ເອົາ ສະຖານທີ່ວັດ ຢູ່ຂ້າງວັດ ເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ເອົາເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ປະ ໄປເບິ່ງນັ້ນປະ.
ເອີ ຍັງໂຕຢູ່ເທິງແດ່. ເອົ້າ ເອົ້າ ລ່າສຸດມີຄົນເບິ່ງຢູ່ເທິງ. ເພິ່ນຈອດ ເພິ່ນຈອດ ນີ້.
ໂອ້ ເພິ່ນພັກເນາະ.
ນີ້ໆໆໆ
ຫຼືວ່າເພິ່ນຢາກເມືອບໍ່ຈັກ. ປ່ອຍຄືນທຳມະຊາດເດ້ ເດ້. ເອີ ເພິ່ນຢູ່ນີ້.
ນີ້ ເອີ ພວກຂ້ອຍນີ້ແຫຼະເອົາມາປ່ອຍນະ ເພິ່ນເບິ່ງເຮົາ. ລີ້ເດີ ລອຍລີ້ມັນມ່ວນ ລີ້ເດີພຸ້ນ ໄປຫຼິ້ນທາງກອກທາງກາງກໍໄດ້.
ป้าไปเบิ่งโตนั่นปะ
อันนี้ดิ
แล้วปล่อยเพิ่นดินตามธรรมชาติเพิ่นนี่แหละ
เอาเบิ่งหน้าอยู่ บ๊ายบาย
ใช้ชีวิตตามธรรมชาติ เออ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปแล้ว
ไปแท้ๆ แล้วตี้วันนี้ เอาไปแล้ว
เอ้ ไปแล้
เออ บ่เห็นแล้วบัดนี้นะ
โอ้ เพิ่นถ่าบ๊ายบาย ฉันพ้อดอก
เด้ ถ้าบ๊ายบาย ถ้าบ๊ายบายขึ้นมาคือเก่า
เดี๋ยวถ้าเขาผ่านมาทางนี้ เฮามาจอบเบิ่งเนาะน้องเมย์เนาะ
โดย บางเทื่อเพิ่นอยู่แถวนี้อีกเนาะ
เออ เดี๋ยวไปเบิ่งโตพวกนั้น ไปอันนั้นขึ้นฮอดไสได้เด้ ยามนี้เขาก็จะมานั่งชมวิว ชมวิว บางคนเพิ่นก็ออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย บางคนก็มาเซลฟี่นี่ กันเจือนใหม่ พวมเฮอ พวมฮิตในตอนนี้เด้อ เซลฟี่อยู่กันเจือน น้องเมย์ได้เซลฟี่อยู่กันเจือนหรอบ่
ยัง
กันเจือนปากเซคือกับเวียงจันทน์เนาะ น้องนาเห็นคนเวียงจันทน์เขาเจ้าถ่าย คิดว่ากันเจือนปากเซ บ่แม่นเด้ กันเจือนเวียงจันทน์เนาะ ไส ไปฮอดไสล่ะ เพิ่นขึ้นไปวัดละบ่จัก
ยืนดำบ่แม่นบ่จัก
เขาฮ้องกระแตน้องเมย์
บ่
ตัวเมื่อกี้นี่ ใช่ เพิ่นอยู่ฮูตัวใดเลยเด้
อยู่นี่
ใช่
นี่ เฮ็ดจังซี่อยู่
ใช่
นี่ เอ้ย โอ้ย เพิ่นย้าน เพิ่นเฮ็ด เพิ่นสั่น เพิ่นจังซี่อยู่
โอ้ เพิ่นหมูบบ่
เออ ว่าแม่ น่าฮักก็
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
มันบ่กัดติ น้องนาจับเลย นี่
โอ้ เพิ่นหมูบ เพิ่นย้านเนาะน้องเมย์เนาะ
โอ้ย เพิ่นคือ น่าฮักเนาะ
เพิ่นคือหมูบอยู่ซ่ะ เอ้า เพิ่นนอน
เอ้า
อยากนอน อุ้ย
โอ้ย แต่อีกตัวนี้จะได้ น้องนาจับเลยไหม กล้าจับบ่ กัดบ่ตัวนี้เนาะ ปรึกษาไผได้เด้
เบิ่งสิลองจับเบิ่ง
เอาไปปล่อย
เอาจะไปปล่อยเด้อ บ่กัดข่อยเด้อ อุ้ย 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 บ่กัดข่อยเตี้ย
เออ
โอ้ เพิ่นหาย
เอาไป เอ้ย เอาไปปล่อยดิ เอ้ย น่ารักอะ
ເພິ່ນຢາກນອນ ນ້ອງເມເພິ່ນວ່າພັກຜ່ອນກໍແປັບໜຶ່ງ ເພິ່ນວ່າ. ເອົາ ເຮັດຈັ່ງໃດລະບາດນີ້? ເຈົ້າຕ້ອງໄປຢູ່ຕົ້ນໄມ້ ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນແນວຈະຢູ່ພື້ນເດີ້.
ແມ່ນ ຈະອັນຕາກຝົນແລ້ວ ແຕ່ຝົນຊິມາແລ້ວ. ເອົາມືປົກໜ້າ.
ໄປຢູ່ຕົ້ນໄມ້.
ເອີ ເອົາຫາງປົກໜ້າ ໄຫ້ບໍ່ຈັກເດ້. ເອົາໄປປ່ອຍເດີ້ ເອົາໄປໃສ່ຕົ້ນໄມ້ ໃຫ້ໄປໃສ່ຕົ້ນໄມ້.
ໂອ້ ເພິ່ນດີ້ນບໍ່ໃຫ້ຈັບນ້ອງເມເອີຍ. ໂອ້ຍ ດີ້ແບບເກົ່າອີກແລ້ວ.
ຫາກໍເຄີຍເຫັນເວີຍ ມື້ນີ້ມີແຕ່ແນວແປກໆ.
ເດໆ ໄປ
ແປັບໜຶ່ງ ອົດເອົາແປັບໜຶ່ງ
ອົດເອົາແປັບໜຶ່ງເນາະ.
ໄປ ໄປ.
ໂອ້ຍ ນ້ອງເມເພິ່ນຟືດ ເພິ່ນຟືດ.
ເອີ ແປັບໜຶ່ງນີ້ ໄປ
ໄປ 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 ຈົ່ງຢູ່ຕົ້ນໄມ້ ຕ້ອງຢູ່ຕົ້ນໄມ້ເດີ້. ຂໍໂທດເດີ້ ນ້ອງນາຈັບເພິ່ນແຮງເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ມີໃຜຈັບໃຫ້ເຮົາເນາະ. ເດໆ ນີ້ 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 ຕົ້ນໃດນ້ອງເມ? ຕົ້ນໃຫຍ່ບໍ່? ດີ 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 ຮອດແລ້ວ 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 ຮອດແລ້ວ. ນີ້
ເອົ້າ
ນີ້
ເອົ້າ ນີ້ ນີ້
ນີ້ ນີ້ ນີ້ ໄປໃສລະ?
ໂອ້ ລົງໄປລຸ່ມ.
ແນວເພິ່ນຢູ່ໃນຕົ້ນໄມ້ເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ກັດມືຊ້ຳ. ນ້ອງນາຈັບບີບ ບີບ ບີບເພິ່ນໄວ້ ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນງວກ ບໍ່ໃຫ້ຄໍເພິ່ນງວກມາໄດ້ເດ້ນ້ອງເມ. ໄປໃສລະ?
ຮຽບຮ້ອຍ ເຈີບ່ອນທີ່ເພິ່ນມັກແລ້ວ.
ຕົວນີ້ຕ້ອງຢູ່ໃນຕົ້ນໄມ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຢູ່ໃນໄມ້ໃນປ່າ. ເອີ ດຽວມາຢາມເດີ້ ບາຍບາຍເດີ້.
ຊອກເບິ່ງໄມ້ວ່າຍັງຢູ່ບໍ່?
ເດ້ ເປັນຊ່ວງທີ່ຢູ່ສະບາຍຢູ່ນ້ອງເມ.
ຕົ້ນໃຫຍ່ດີເນາະ ມີສຽງນົກ ສຽງໄກ່ ສຽງຫຍັງຫຼາຍໂຕຢູ່.
ເດ້ ສະຖານທີ່ວັດເຂົາເຈົ້າກໍເອົານັ້ນເອົານີ້ມາປ່ອຍເນາະ. ຢູ່ນີ້ຈະປອດໄພສຸດທ່ານຜູ້ຊົມ ຈະບໍ່ມີໃຜຈັບໄປເນາະ. ຢູ່ນີ້ຈະປອດໄພສຸດນ້ອງເມ ຈະບໍ່ມີໃຜຈັບໄປເດີ້.
ໄປ ບາຍບາຍເດີ້.
ທີ່ດີ ເສັດພາລະກິດປ່ອຍທຳບຸນເດີ້ມື້ນີ້ເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ້. ໃຜມາກໍກົດໄລກົດແຊໃຫ້ແດ່ເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈເພື່ອທຳດີຕໍ່ໄປ. ໂອເຄ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.
สนับสนุนโดย นินเฟีย เซรั่ม สูตรอ่อนโยน ออกแบบมาเพื่อผิวบอบบาง แพ้ง่าย อัดแน่นด้วยสารสกัดคุณภาพที่ผิวต้องการ บางเบา ซึมง่าย บ่ก่อเกิดให้สิวอุดตัน สนใจ ไลน์ แอด NC Shop หรือ Facebook นินเฟีย thailand.